ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประสบนิกรชาวจังหวัดสระแก้วทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล หลังจากนั้น ร่วมพิธีวางพานพุ่ม เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประสบนิกรชาวจังหวัดสระแก้วทุกหมู่เหล่า ร่วมบำเพ็ญกุศล น้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จัดพิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ และพิธีวางพวงมาลาดอกไม้สด
คนเพื่อที่จะ
และในภาคค่ำ ร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นำมาจุดต่อ
ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีปิดโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ณ เรือนจำจังหวัดสระแก้ว และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรม พร้อมปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ในวันที่ สอง ตุลาคม และในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกจำนวน เก้าสิบเก้า คน สำหรับโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานขึ้น มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิด การฝึกวินัย การลงมือปฏิบัติ ตลอดจนการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริง นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นางวริษฐาจันทรา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันพัฒนาแหล่งน้ำ คูคลอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ บ้านคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว แล้วที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสระแก้ว นายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทาสี แจกหน้ากากอนามัย และฉีดพ่นยาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว ได้รับอิทธิพลพายุดีเปรสชันระดับหนึ่ง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันระดับสอง ส่งผลทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่อง เป็นวงกว้างในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน และเข้าท่วมในพื้นที่ ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ และทรัพย์สินบ้านเรือนของราษฎร ได้รับความเสียหายด้วยหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน มูลนิธิ องค์กร และจิตอาสาพระราชทาน ได้ระดมให้ความช่วยเหลือและเยียวยา และในวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
เป็นต้นมามรสุม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ
เราเลยห้าสิบแปดตำบล
ดิษฐอำนาจองคมนตรี
เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดหมู่บ้าน
ไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วต่อจากนั้น
มีความ ตกหนักในเดือนตุลาคม ระหว่างวันที่สิบห้าถึง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพัน ถุง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัย และผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จำนวน สิบ ครอบครัว พร้อมทั้งพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติสุขต่อไป และในช่วงที่ประชาชนประสบปัญหาอุทกภัย ด้านนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ได้ร่วมมือกันช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัย โดยลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบอาหารโรงครัวพระราชทาน และมอบถุงทานน้ำใจสภากาชาดไทย ให้แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ นายประภัสร์ โพธสุนธิ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะลงพื้นที่ด่านถาวรบ้านเขาดิน อำเภอคลองหาด โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
เป็นต้นลมราชการในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว
สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้หารือเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในพื้นที่
การส่งออกเป็นอย่างไรตัวเลขให้ชัดเจน
โดยเฉพาะภาคการเกษตรเนื่องจากเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยและมันสำปะหลังทำให้เกิดการขาดแคลนแรงงานกัมพูชาในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
เพราะตอนนี้ทุกด่านมุ่งมาเรื่องปศุสัตว์
นอกจากนี้ได้หารือกันในการยกระดับด่านผ่านแดนบ้านเขาดินให้เป็นจุดส่งออกสินค้าที่สำคัญ
ล้านบาทครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ
ส่งเสริมให้มีสินค้าหลากหลายประเภท